อย่างเช่น ROV PUBG Call of Duty Ad ฟง Asphalt เลยครับ คุณสามารถปล่อยผ่านได้เลย ไปลองเล่นมาเนี่ย ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าปรับสูงสุดได้ทุกเกม ไม่มีเกมไหนเลยที่ปรับสูงสุดไม่ได้นะครับ ปรับได้สุดลื่นหมดทุกเกม สามารถจะบันทึกหน้าจอไปได้เล่นไปสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ frame rate ไม่ drop ภาพนิ่งกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลครับ skin tone ที่ออกมาเนี่ย โอ้โห นึกว่า Oppo ครับ หวานแหววหวานเจี๊ยบ หวานจนตกใจว่า เฮ้ย ไม่ gaming phone เดี๋ยวนี้มันถ่ายรูปมาแล้วมัน beauty ได้ขนาดนี้ คือ beauty จริงครับ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างรูปภาพมาให้ ดีกว่าที่คิดเยอะ ตัว Legion Phone Duel เนี่ยนะครับตรง port ข้างล่างเขาเนี่ยตรงเนี้ยจะออกแบบมาให้เอาไปใช้ในเรื่องของการสตรีมเป็นหลักเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะดึงลงมาปุ๊บนะครับแล้วก็เปิด Stream Mode ครับ ปุ๊บ กล้องหน้านี้ก็จะขึ้นมาครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิว เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าสมาร์ทโฟนก็ไม่ใช่อะเพราะแม่งเป็นยิ่งกว่าสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับ มันคือมือถือ gaming แล้วกันนะครับ เรียกว่า smart gaming phone ได้ไหมหรือว่าเรียกว่า gaming phone ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมือถือที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเข้าไทย ผมก็เลยไปซื้อเครื่องนอกมานะครับราคาเครื่องนอกเนี่ยแพงกว่าเครื่องศูนย์ไทยด้วยซ้ำอ่ะอันนี้คือผมเสียมาไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ราคาเครื่องนอกเนี่ยประมาณ 23,000 24,000นะครับได้รุ่น RAM 8 ROM 128 แต่ว่าเครื่องศูนย์ไทยราคาประมาณ 23,990 บาท คุณได้ RAM 12 กิก ROM 256 กิก คือถูกกว่ามีประกันมีของแถมจาก Lenovo ให้ด้วยคือแบบช็อก <laughs> เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า Lenovo บ้านเราคงไม่เอาเข้ามาขายนะครับ สรุปเอาเข้ามาขายแถมทำราคาดีด้วยนะครับ ก็ถ้าวันใดที่คลิปนี้ออกแสดงว่าเขาวางขายแล้วนะครับ อันนี้ Lenovo เขาส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่จะวางขายอย่างเป็นทางการในบ้านเรานะครับ แต่ว่าในตอนที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยเขาให้เปิดให้ pre-order กันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งใครที่ pre-order ไปนะครับก็จะได้ของแถมแล้วก็มีการไป collab กับทางฝั่ง AIS ด้วยนะ คือตอนนี้ Legion Phone เนี่ยสมาร์ทโฟน gaming โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหาซื้อยากเพราะมันไม่ mass มันไม่ได้อยู่ใน mainstream นะครับคนส่วนใหญ่คนจะใช้ iPhone Samsung Oppo Vivo กันอย่าง Legion Phone เนี้ยใครว่าจะซื้อกันมันหาซื้อยากนะครับต้องซื้อผ่านเน็ต แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาขายกันแบบ mass แล้วนะครับคือมีขายทั้งผ่าน JI บง JIB Advice Power Buy หรือ AIS ออนไลน์อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งใครที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผูกโปรกับ AIS เนี่ยผมเข้าไปดูหน้าแฟนเพจหรือว่าหน้า Website ของ AIS ลดราคาเหลือ 15,000 ในรุ่นเริ่มต้นคือสีฟ้านะครับ แล้วก็รุ่นตัวท็อปรุ่น Ram 16 ROM 512 กิกก็จะเหลือประมาณ 20,000 ต้นๆ แค่นั้นเอง ก็แล้วแต่คุณจะซื้อครับ ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันนะครับ อย่างที่บอกมันคือสมาร์ทโฟนโคตรพ่อโคตรแม่ gaming ดังนั้น ทุกอย่างที่มันออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมเท่านั้นคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอสู้สมาร์ทโฟนทั่วไปได้อย่าง iPhone อะไรเงี้ยเอ้ยถ่ายรูปแข่ง iPhone หน่อยพี่ มันไม่ได้ออกแบบมาแนวนั้น แต่ถามว่าถ้าพี่ไปเล่นมามันดีไหมมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าในมุมมองของคนที่อยากจะซื้อมือถือไว้เล่นเกมแล้วกันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผมขอเริ่มจากสเปคโดยคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ผมทำคลิป unbox แกะกล่องไปแล้วเนาะเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับทั้งเครื่องศูนย์ไทยทั้งเครื่องนอกเนาะขนาดหน้าจอนะครับ 6.59 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็ Panel เนี่ยเป็น AMOLED รองรับ HDR 10 ด้วย คือเอาง่ายๆว่าเอาไปดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะเล่นเกมครับ ตัวนี้ refresh rate หน้าจอสูงที่สุดแล้วในท้องตลาดตอนนี้คือ 144 Hz Touch Sampling 240 Hz ครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมแบบ 144 Hz หรือว่า 90 Hz ได้แน่นอน CPU ให้มาเป็น Snapdragon 865 Plus เป็นตัวแรกของโลกที่ได้ใช้ CPU ตัวนี้นะครับเขาเปิดตัวมาเมื่อประมาณสักเดือน 8 เดือน 9 ช่วงนั้น แต่ว่ามันติดโควิดก็เลยเอาเข้าบ้านเราไม่ได้เนาะแล้วก็ RAM เนี่ยมี 2 ความจุมี Ram 12 ROM 256 กิกราคา 20,000 ประมาณ 23,000 กับ Ram 16 กิก ROM 512 กิกราคาประมาณ 31,000 บาทเนาะทั้งหมดเนี่ยใช้ RAM แบบ LPDDR5 ซึ่งใหม่สุดในตอนนี้แล้วก็ Storage เนี่ยเป็น UFS 3.1 ซึ่งใหม่สุดแล้วในตอนนี้เหมือนกันเป็นแบบ Two Lens เนาะก็โคตรพ่อโคตรแม่เร็วครับ รวมถึงใช้งาน 5G ได้นะครับ มี 2 ซิมนะ ให้ใช้งานได้เลยนะครับ ผมลองใส่ซิม 5G อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง <laughs> เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ด้วยนะครับ กล้องหน้านะครับ เป็นกล้องหน้าแบบ pop up อยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะฟรึสขึ้นมา เห็นไหมความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานตัดขอบทำเป็นตัว live stream ได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ใดๆเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็กล้องหลังครับ มีทั้งหมด 2 ตัว เป็นกล้องหลังแบบ 64 ล้าน f 1.7 ซึ่งกล้องหลังตัวนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็กล้องหลังแบบ 16 ล้าน Ultra Wide ซึ่งถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหลักทั้งกล้องเลนส์ Ultra Wide รวมถึงมีเลนส์ macro แอบแฝงอยู่ในเลนส์ Ultra Wide ด้วยครับ สรุปแล้วเนี่ยเลนส์มันเนี่ยเหมือนจะมี 2 ตัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมีทั้งหมด 3 นะครับ แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge 90 วัตต์ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เป็นมือถือ gaming phone ที่ชาร์จเร็วที่สุดแล้ว เท่าที่ตอนนี้โลกนี้มันมีมานะครับ คือโคตรพ่อโคตรแม่เร็วหรือว่าเอาเป็นว่ามือถือที่วางขายในประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยวันที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยที่วางขายแล้วผ่านกสทช จริงๆเนี่ยนะครับตัวนี้คือมือถือที่ชาร์จเร็วที่สุดแล้วกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเต็มครับโคตรเร็วเอางี้ดีกว่า คือตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันชื่อ Duel ใช่ไหมครับ Duel หมายถึงการต่อสู้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็น Duo ด้วยไอ้คำว่า Duo เนี่ยมัน Duo หลายอย่างมากคือเดี๋ยวผมจะเล่าแบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันคือที่เขางานเปิดตัวเนี่ยเขาบอกมาว่าอย่างแรกมัน Duo แบตเตอรี่คือแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมใช่ไหมครับมันชาร์จพร้อมกัน 2 ก้อนก้อนละ 2,500 รวมแล้วก็ 5,000 เนาะ Duo Type C นะครับมี Type C 2 หัวนะครับแล้วก็ Type C หัวที่ตูดเนี่ยนะครับออกแบบมาสำหรับชาร์จเร็วและสตรีมผ่านพอร์ต Type C to HDMI หรือว่า Type C to Type C ได้นะครับ คือเอาไปทำต่อได้ เดี๋ยวไว้คุยกันอีกทีหนึ่งในตอนการเล่นเกมนะ อันนี้แจ่มมากนะครับ อันที่ 3 คือ Dual Shooter ก็คือไอตัว Air Trigger เนี่ยคล้ายๆ Air Trigger นะ กดตรงเนี้ยกึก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 ก็เป็นปุ่ม shortcut ได้ เอาไว้ยิงชาวบ้าน หรือว่าเอาไว้ทำคำสั่งพิเศษ ในเกมแข่งรถเอาไว้ใช้ drift อะไรเงี้ย ก็มีมาให้ปรับระดับได้ด้วยนะครับ อันที่ 4 ก็คือ Dual Haptic หรือว่าไอตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์แบบพิเศษมาก ซึ่งมือถือ gaming หลาย ๆ ตัวที่ผมเล่นมาในปี 2020 นี้เนี่ยนะครับ feeling การสั่นสู้ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ มอเตอร์สั่นทำมาได้ดีมาก แล้วก็ใหญ่เบิ่มๆมาก แล้วก็มีfeeling การสั่นที่แตกต่างออกไป อันที่ 5 นะครับ Dual Front ก็คือ Dual Front Speaker คือลำโพงข้างหน้าคู่เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ Gaming Phone ทั่วไปก็มีกันอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยความดังมันเนี่ยมันดังผิดปกติมากนะครับ อยากจะบอกว่าดังแบบดังจนหูแตกอะเอางี้กว่าเปิดในห้องนี่ดังดังเป็นพิเศษอะใช้คำนี้แล้วกัน สุดท้าย Duo Live Stream คือมันจะสามารถเล่นเกมไปแล้วก็สามารถเปิดกล้องหน้าอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เปิดมาแล้วก็จะทำ shortcut เราแล้วเอาไปใช้ในการ live stream ได้หรือก็ประมาณนี้ครับเรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ ส่วนอย่างอื่นอย่างเช่นระบบระบายความร้อนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเวอร์วังแค่ไหนนะครับการใช้งานจริงเป็นยังไงเนี่ยจะหมูจะจาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอ่ะเริ่มจากการเล่นเกมก่อนละกันการเล่นเกมตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะแบ่งเป็น 2 part ละกันนะครับหนึ่งละคือ part เล่นเกมปกติทั่วไปกับ part ที่เล่นเกมแบบคาฤโหดอย่างเช่น Genshin หรือว่าเกมแบบ 144 Hz หรือว่า 90 Hz พวกนี้นะครับเอาเกมทั่วไปก่อนนะครับอย่างเช่น ROV PUBG Call of Duty Asphalt เลยครับคุณสามารถปล่อยผ่านได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ กวนใจคุณเลยครับไปลองเล่นมาเนี่ยผมใช้คำนี้แล้วกันว่าปรับสูงสุดได้ทุกเกม ไม่มีเกมไหนเลยที่ปรับสูงสุดไม่ได้นะครับ ปรับได้สุดลื่นหมดทุกเกม สามารถจะบันทึกหน้าจอไปได้เล่นไปสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ frame rate ไม่ drop มันจะแตกต่างจากพวก iPhone Samsung Oppo Vivo พวกนี้ตรงที่ว่าเกมสมาร์ทโฟนที่มันแบบเป็นตัวแรงมากๆเนี่ยถ้าเกิดเป็น Samsung ก็อย่าง Galaxy Note ถ้าเป็น Oppo ก็ Oppo Find X2 Pro อะไรพวกนี้ครับ มือถือพวกนี้เวลาคุณเล่นเกมผ่านไปสักชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงนะครับเครื่องมันจะร้อนมาก แล้วก็ frame rate มันจะ drop แม้ว่ามันจะให้ CPU ที่เป็น Snapdragon 865 หรือว่า 855 plus อะไรมาก็ตามแต่เนี่ยมันจะ drop แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องมันบางครับ มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมหรือโหดขนาดนั้น หรือถ้าคุณเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาการออกแล้วครับ iPhone เนี่ยชัดเจนอย่าง iPhone 12 Pro ที่เราไปทดสอบมาล่าสุดคือกระตุกแล้วก็ lag กึกกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักเลย แต่ Legion Phone Duel ไม่เป็นครับ คุณสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอแบบชิลๆได้สบายๆนะครับหรือว่าเล่นไปแล้วไม่ต้องกลัวแบตจะหมดใส่คือมันทำได้ขนาดนั้น เปิดสุดทุกอย่างเล่นแบบฟินๆคือมันออกแบบมาสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลยลำโพงนะครับขับเสียงได้ดังแล้วก็ดีกว่ามือถือสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปในท้องตลาดแน่นอน ผมใช้คำนี้เลย รวมถึงระยะยาวครับ สมมุติว่าคุณเล่นไปสักปี 2 ปีอะไรเงี้ยสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปจะมีปัญหาเรื่องของเมนบอร์ดไหม้มีปัญหาเรื่องของแบตเสื่อมมีปัญหาเรื่องของระบบระบายความร้อนมีปัญหาหรือว่า frame rate drop เวลาเล่นไปนานๆ แต่จะไม่เกิดขึ้นเลยกับมือถือที่เป็นแนว gaming phone พวกนี้ เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมดังนั้น ความทนทาน frame rate ที่ได้ระยะเวลาที่เล่นได้รวมถึงหน้าจอที่เฮิร์ตที่สูงกว่าเนี่ยมันทำให้คุณเล่นพวกนี้ได้นานมากๆ แล้วก็สามารถจะบันทึกหน้าจอไปได้เล่นไปได้แบบชิลๆชิคๆให้คะแนน 1 ล้านเต็ม 1 ล้านไม่ติสักอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมแบบฮฤโหดล่ะอย่าง Genshin Impact Asphalt หรือว่าเกมอย่าง Real Racing 3 หรือว่าเกม Rockman หรือว่าเกม Mortal Kombat ที่มันจะต้องใช้ฮาร์ดแวร์หรือว่า performance ที่สูงกว่าปกติทั่วไปมากๆรวมถึง refresh rate ที่เกมมันขับได้เป็น 140 นะครับหรือว่า PUBG แบบ 90 เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างวะพี่ คือผมอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยถ้าคุณไปเล่นเกมระดับ Advanced แล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่น PUBG เปิด 90 เฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับ frame rate 90 เฮิร์ตซ์มาเต็มนะ ผมบอกเลยนะครับ น้อยรุ่นมากที่จะเปิด 90 เฮิร์ตซ์ใน PUBG ได้ และน้อยรุ่นมากที่คุณเล่นไปบันทึกหน้าจอไป frame rate ยังเกาะอยู่ 90 เฮิร์ตซ์ผมยกตัวอย่าง gaming phone เจ้าหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่าง ROG นะครับ ROG เนี่ยเวลาคุณเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปในเกม PUBG แบบโหมด 90 เฮิร์ตซ์ frame rate จะ drop ลงมาเหลือประมาณสัก 78 80 บ้าง 90 บ้างนะครับ มันก็มีอาการแกว่งบ้าง แต่ว่า Legion Phone ไม่เป็น ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่ 90 เฮิร์ตซ์แม้กระทั่งว่าเล่นแล้วก็บันทึกหน้าจอเอาไฟล์ออกมาดูก็ยัง 90 frame per sec เหมือนเดิมครับ คือนี่คือความเจ๋งหนึ่งที่ผมเจอมาสำหรับการเล่นเกมแบบพิเศษกว่าทั่วไป หรือเกมอื่นอย่างเช่นพวกเกม 144 เฮิร์ตซ์อย่าง Real Racing 3 อะไรเงี้ยครับ frame rate มาเต็มเลยครับ 144 เล่นไปอะไรคือแล้วแต่พี่เลยรวมถึงเกมพวกนี้เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์พิเศษที่จะเอามาใช้กับ Legion Phone อย่างเช่น Real Racing 3 หรือว่า Asphalt ครับมันจะมีระบบสั่นตัวหนึ่งครับที่ออกแบบมาสำหรับเกมพวกนี้เลยนะครับมันจะอยู่ในนี้การสั่นเสมือนจริงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเติมมาจากตัวมอเตอร์สั่นปกติ มอเตอร์สั่นปกติมันก็สั่นทั่วไปใช่ไหมครับ ตัวนี้มีมอเตอร์สั่นมาให้ 2 ตัวซ้ายขวาแกน X แกน Y ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เองก็มีนะที่เป็นมือถือ gaming นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปผนวกกับเกมอย่าง Real Racing 3 จะไปผนวกกับเกม PUBG Mobile จะไปผนวกกับเกม Asphalt 9 ซึ่งเป็นเกมตลาดอยู่แล้วนะครับ ทั้ง 3 เกมนี้เนี่ยเวลาคุณ drift หรือว่าเวลาคุณเข้าโค้ง หรือว่าเวลาคุณขับมอไซค์ใน PUBG อะไรเงี้ยครับ มันจะให้ feeling การสั่นที่ดีกว่า หรือว่าเวลาคุณยิงปืนใน PUBG เนี่ยครับ มันจะสั่นเหมือนกับยิงปืนจริง ๆ เลยนะครับ เนี่ยมันมีให้ทดสอบด้วย เวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยดูนะ เห็นไหมมันจะสั่นจากซ้ายค่อยๆไล่ไปขวาครับ คือมันเป็น feeling การสั่นที่ไม่มีในสมาร์ทโฟนตัวอื่นเลยที่ผมเล่นมานะ คือสั่นดีมากนะครับ สั่นดีมาก โหมดเกมที่มีมาให้ในเครื่องเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 2-3 โหมดนะครับ มีโหมดไฮไลท์ก็คือว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะมีแถบอยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากบันทึกหน้าจอแบบตลอดเวลานะครับ อยากจะเก็บแค่ไฮไลท์อะไรเงี้ย มันก็จะมีปุ่มให้กด แล้วก็มันจะบันทึก 15 วินาทีก่อนหน้านั้นเก็บไว้เผื่อคุณจะไปตัดต่อเป็นไฮไลท์เวลาบวกกันอะไรกันอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยแนะนำแนะนำแบบอัดบันทึกยาวๆจะ work กว่า อันที่ 2 ก็คือพวกตัว trigger ข้างบนนี้นะครับหรือว่าปุ่มกดข้างบนนี้นะถามว่าดีไหมดีครับเป็นครั้งแรกของเขานะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งเขาเนี่ยแบรนด์คู่แข่งเขาดีกว่านี่ต้องยอมรับแต่ว่า custom ได้ละเอียดแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเปิดอยากจะเปิดโหมดเกมเขาเนี่ยคุณกดค้างแล้วเหมือนจะเข้าโหมด Legion มาให้โหมด stream โหมดนี้เป็นโหมดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยสมาร์ทโฟน gaming phone หลายๆแบรนด์นะครับไม่ให้โหมด stream มาปกติเวลาเราเล่นเกมหรือว่าทำคอนเทนต์ลง Facebook ลง YouTube ถ้าเกิดเป็นแนวสตรีมเมอร์เนี่ยจะต้องมีกล้องตัวหนึ่งครับตั้งหน้าไว้เพื่อจะเก็บ reaction เราเวลาเราพูดกับผู้ชมอะไรเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือบันทึกหน้าจอไว้ใช่ไหมครับอันนี้คือปกติเนาะแต่อันเนี้ยคุณลดกล้องตัวนั้นทิ้งไปใช้กล้องของตรงเนี้ยซึ่งกล้องมันเนี่ยมันจะ pop up ขึ้นมาตรงกลางพอดีด้วยนะครับก็เล่นไปแล้วก็พูดคุยกับผู้ชมไปนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่นี่นู่นนั่นแล้วเวลาเราบันทึกหน้าจอเสร็จปุ๊บแล้วเราไปทำต่ออะไรเงี้ยครับมันจะติดภาพเราเก็บไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้คุณน่าจะมองเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเจ๋งกว่าคนอื่นยังไงซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยประมาณนี้สำหรับเรื่องของการเล่นเกมจริงๆแล้วอยากจะ ให้ไปดูเต็มๆได้ที่ช่องแบงค์มากกว่านะครับช่องเกมจ๋าเดี๋ยวขึ้นมาให้อันนั้นจะทดสอบเกมแบบละเอียดกว่าผมมากๆก็ไปดูได้ในช่องนั้นละกันถ้าเกิดว่าอยากดูเพิ่มเติมแต่เท่าที่ผมใช้งานมาคือประมาณนี้ครับดีมากๆแล้วดีกว่าสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปค่อนข้างเยอะด้วยถามว่ามันดี 100% ไหมมันก็คงไม่เรื่องที่มันไม่ได้ work มากๆเลยก็คือเรื่องของการระบายความร้อนปัญหาหนึ่งที่ผมเจอมาคือเวลาเล่นไปเนี่ยมันจะร้อนประมาณสัก40 กว่าๆองศาเลยถ้าเป็นเกมทั่วไปอย่าง ROV PUBG เลยครับสบายๆไม่ได้ร้อนมากพอรับได้นะครับเข้าใจว่ามือถือ gaming phone มันร้อนประมาณนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นเกมที่มันสูงมากๆอย่างเช่น Genshin Impact หรือว่า PUBG แบบ90 frame rate อะไรเงี้ยครับหรือว่าเกมที่เป็น144 Hz หรือว่า120 Hz เนี่ยนะครับตัวเครื่องมันจะร้อนปี๊ดเลยแม้ว่าผมจะเล่นในห้องแอร์นะครับเปิดแอร์25 องศาแล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิตั้งต้นจาก36 องศาเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นมาเป็น 48 49 องศาเลยด้วยซ้ำนะครับคือร้อนมากแต่ว่าถ้าปิดแอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปแตะ50 น่าจะเป็นไปได้คือร้อนแล้วก็ด้วยการจับถือตัวเครื่องที่ค่อนข้างหนักพอมันหนักปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกสัมผัสความร้อนได้มากกว่าปกตินึกออกไหมเพราะมันกดทับที่มือเราโดยตรงเลยนะครับคือมันร้อนแบบร้อนจริงจังมากในข้อเสียที่มันร้อนมากๆเลยเนี่ยนะครับคือมันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่าคือข้างในมันคงแบบไม่ได้อู้อี้อะเข้าใจความหมายว่าคือมันพยายามขับออกให้หมดอะร้อนมือคนเล่นก็ช่างมันเพราะยังไงพี่ก็ใส่เคสอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับถัดไปจะเป็นเรื่องของ fast charge ที่มันให้มาแล้วกันผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยากจะซื้อ Lenovo Legion Phone เนี่ยคงจะไปดูสเปคเปรียบเทียบมาแล้วแหละกับแบรนด์คู่แข่งเขาเฮ้ยพี่ตัวนี้ fast charge มันเด่นสุดผมจะซื้อนะครับ90 วัตต์ต้องซื้อเพิ่มไหมพี่แล้วมันใช้งานยังไงนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อเพิ่มในกล่องมีมาให้ครบเลยนะทั้งตัว dongle Type C to Jack 3.5 มิลอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็สายชาร์จแบบนี้ซึ่งอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้แหละคือหัวใจหลักของ Lenovo Legion Phone Duel ตัวนี้เลย Duel คืออะไรครับ Duel แม่งตั้งแต่หัวชาร์จแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็น Duo หัวชาร์จคือมันอาจจะแลดูตลกตลกนะเว้ยแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยแม่งแบบพลิกแพลงไปได้หลากหลายมากเดี๋ยวผมจะเล่าความเร็วก่อนแล้วกันนะครับความเร็วของการชาร์จเนี่ยนะครับ5นาทีคุณจะได้แบตเตอรี่ไป 20% 10 นาทีเนี่ยคุณจะได้แบตเตอรี่ไป 40% ครับ15 นาทีเนี่ยคุณจะได้แบตเตอรี่ไป 60% 20 นาทีคุณจะได้แบตเตอรี่ไป 78% แล้วก็ 25 นาทีเนี่ยคุณได้แบตเตอรี่ไปแล้ว 90% อย่าลืมนะครับว่านี่คือมือถือที่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมถ้าเป็นสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปอย่างเช่น Oppo Find X2 Pro ที่ผมใช้อยู่นะครับราคา 44,000 นะครับ65 วัตต์ครับชาร์จจาก 0 ถึง 100 ให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ 40 นาที ตัวนี้ครับใช้เวลาชาร์จจาก 0 ถึง 100 นะครับ30 นาทีครับแต่เท่าที่ผมไปลองทดสอบมานะครับ0ถึง 100 ใช้เวลาประมาณ 32 นาทีคือเกินกว่าที่มันโม้มาหน่อยนึงนะครับแต่ทำผมคือโคตรเร็วแล้วนะครับแบต 5,000 นะเว้ยเสียบชาร์จ 2 หัวครับวิธีการใช้งานชาร์จแบบนี้ครับ นี่ดูนะอันนึงเนี่ยเสียบที่ตูดครับอีกอันนึงนะครับมันจะเป็นหัวแดงๆเขียนว่า 5A นะครับเสียบโบ๊ะตรงนี้สามารถสลับกันได้นะครับผมลองสลับแล้วขึ้น fast charge เหมือนกันนะครับมันจะขึ้นมาเป็นโลโก้แบบอะไร Duo Turbo ของมันนั่นแหละก็เจ๋งดีครับผมชอบนะโดยส่วนตัวคือแบบแม่งเร็วมากนะครับแล้วก็เร็วกว่า gaming phone ทุกตัวที่ผมเคยใช้มาด้วยนี่คือจุดเด่นหนึ่งที่ มันเร็วกว่าจริงต้องยอมรับนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จที่เป็นพอร์ตชาร์จคู่เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่แค่ประมาณ2แบรนด์เท่านั้นนะครับที่มีอยู่แล้วตัวนี้ก็มีด้วยเช่นเดียวกันถัดไปเรื่องของกล้องแล้วกันเรื่องของกล้องตัวนี้เนี่ยให้กล้องมา2ตัวข้างหลังแล้วก็1ตัวข้างหน้าแต่ว่ากล้องจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่กล้องแบบ2ตัวข้างหลังจริงๆมันเป็นกล้องแบบ3ตัวเดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟังในภาพนิ่งกล้องหลังแล้วกันนะครับเอาผมขอเล่าภาพนิ่งกล้องหน้าก่อนแล้วกันเนาะภาพนิ่งกล้องหน้า20ล้านพิกเซลครับ skin tone ที่ออกมาเนี่ยโอ้โหนึกว่า Oppo ครับหวานแหววหวานเจี๊ยบหวานจนตกใจว่าเฮ้ยไม่ gaming phone เดี๋ยวนี้มันถ่ายรูปมาแล้วมัน beauty ได้ขนาดนี้คือ beauty จริงครับเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างรูปภาพมาให้ดีกว่าที่คิดเยอะถ้าเกิดเราเทียบคำว่ามือถือ gaming อ่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เซลฟี่ได้ดีมากๆแต่ว่ามุมมองแคบไปหน่อยแต่เข้าใจได้เอามาทำ EIS อะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ใช้งานดีครับถ้าถ่ายรูปแบบปกติเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแนวนอนคือมันถ่ายได้มันถ่ายได้แหละแต่ว่าองศาการมองเราเนี่ยมันจะแปลกๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนี่ถ่ายมือซ้ายนะพอถ่ายมือขวาเนี่ยมันจะติดเงี่ยงเห็นไหมคุณจะต้องถ่ายแบบนี้ครับเนี่ยมันถึงจะแบบออกมาเป็นธรรมชาติให้ดูนะอันนี้ถ่ายมือซ้ายครับยังพอดูได้อยู่นะยังพอดูได้อยู่เห็นไหมพอถ่ายมือขวาครับมือมันจะติดเงี่ยงพอถ่ายตรงกลางครับเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นสิ่งที่ผมอยากให้คุณดูคือ skin tone หรือว่าแบบการเก็บแสงอะไรเงี้ยครับโอ้โหแบบโคตรดีดีจนผมตกใจผมไม่ได้คาดหวังเลยนะว่า gaming phone เนี่ยมันจะกล้องหน้าดีได้ขนาดนี้ชอบมากคือเอาเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณถ่ายได้หมดสวยครับหล่อเท่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะยิ่งเหมาะเลยเพราะว่ามันจะขุดรายละเอียดแบบพวกหนวดพวกเคราอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีดูดิคือดีนะสำหรับส่วนตัวแล้วผมชอบแล้วความละเอียด20ล้านพิกเซลอ่ะเอาทำอย่างอื่นได้เยอะครับดีงามพระราม8โดยส่วนตัวนะผมชอบงานวิดีโอครับสามารถจะถ่ายได้สูงสุดแค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นนะครับแล้วก็มี EIS มาให้ก็ถ้าคุณเอาไปถ่ายวิดีโอตอนกลางวันดีครับนิ่งกริบเลยแต่ว่ามันจะ crop เข้ามาเยอะหน่อยคือมันจะแคบมากเอางี้ดีกว่าว่ายื่นสุดมือแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ Legion Phone ครับมันจะประมาณนี้มันจะแบบเนี่ยนี่คือยื่นแบบสุดขอบแล้วถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งเนี่ยจะได้ประมาณนี้เห็นไหมมันจะตัดไปเยอะมากดูดิข้อเสียของมันเลยคือมันจะขุดรายละเอียดค่อนข้างเยอะมันจะ crop ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งเว้ยคืออันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายกลางคืนนะครับซึ่งผมเอาไปถ่ายกลางคืนมานะในกล้องหน้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะสไลด์ตรงเนี้ยรุดเข้าไปแล้วมันจะมีแสงจากหน้าจอเนี่ยครับเปล่งมาที่หน้าเราเว้ยหน้าเราก็จะสว่างกว่าเดิมเยอะครับเวลาไปถ่ายกลางคืนเนี่ยโคตรจะเห็นความต่างเอางี้ดีกว่าว่าลองใช้มาแล้ว happy มากหรือถ้าเกิดว่ารู้สึกมันสว่างเกินไปนะครับเราไปในผับในบาร์แล้วมันสว่างเกินเรามาเลือกปรับความสว่างของแฟลชที่มาส่องไปที่หน้าเราได้ครับ เห็นไหมโดยการใช้แสงจากหน้าจอซึ่งคนที่ออกแบบซอฟต์แวร์ตัวนี้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรอัจฉริยะโหมด Portrait ครับตัดโคตรเนียนคืองงมากคุณดูนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างมาให้นะครับคือแบบเฮ้ยเหลือเชื่อมือถือ gaming phone ทำไมมันถ่ายดีขนาดนี้วะแบบดีกว่ามือถือหลายๆตัวใน rate ราคานี้ด้วยซ้ำที่เป็นมือถือปกตินะครับชอบไม่มีการแอ๊บแบ๊วกันนะวิดีโอเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือเวลาคุณเอาไปถ่ายกลางคืนครับมันจะมีอาการภาพซ้อนหรือแม้กระทั่งว่ากลางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ action กับมันแรงๆหน่อยเนี่ยมันจะมีอาการแบบภาพซ้อนหน่อยๆวิธีการแก้นะครับไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปปิดตรงนี้ครับระบบป้องกันการสั่นไหว ของกล้องหน้านะครับไปปิดมันนะคุณจะได้กล้องหน้ามุมมองกว้างกลับคืนมาครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าแบบที่ปิดสั่นไหวแล้วนะสังเกตดูนะครับผมยื่นไปสุดมือปุ๊บเนี่ยขอบข้างบนกับขอบข้างล่างสูงมากขึ้นแต่ว่าเวลาผมขยับมันก็จะกึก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 หน่อยแต่ภาพจะไม่ซ้อนแต่มันจะสั่นให้ดูครับ
นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าแบบที่ปิดสั่นไหวแล้วนะ สังเกตดูนะครับ ผมยื่นไปสุดมือปุ๊บเนี่ย ขอบข้างบนกับขอบข้างล่างสูงมากขึ้น แต่ว่าเวลาผมขยับมันก็จะกึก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 หน่อย
เห็นไหม
แต่ภาพจะไม่ซ้อนแต่มัน
เนี่ยวิธีการแก้ปัญหาง่ายมากครับไปปิดสั่นกล้องหน้ามันซะให้ดูครับอันนี้คือเปิดสั่นครับขอบบนขอบล่างแต่จะนิ่งนะอันนี้ crop น้อยมากแต่ก็ยัง crop อยู่ครับแต่ crop น้อยมากดูดิอันนี้คือ4:3นะอันนี้คือ16:9ก็โดยส่วนตัวแล้ววิธีการแก้ปัญหามันก็มีครับแต่มันจะไม่นิ่งเท่านั้นเองก็ต้องบอกไว้นะครับก็ต้องบอกไว้แล้วก็ Quality เนี่ยมันได้แค่ Full HD 30 เฟรมซึ่ง rate ราคานี้แล้วก็ Gaming Phone เจ้าอื่นเนี่ยได้ Full HD 60 หรือว่า 4K กันบ้างแล้วก็ยังมีเลยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกไว้นะเผื่อใครจะแบบซีเรียสใช้งานกล้องหน้าแต่ว่าเรื่องการบันทึกเสียงหรืออะไรเงี้ยครับดีมากตัดเสียงดีครับใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรได้สบายกล้องหลังครับภาพนิ่งเนี่ยผมให้สัก 10 ได้ไหมคือชอบอ่ะส่วนวิดีโอเนี่ยผมให้สัก9นะครับเอาผมเล่าภาพนิ่งกล้องหลังก่อนแล้วกันภาพนิ่งจากเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เนี่ยนะครับคือโอ้โหดีจนแบบตกใจอ่ะเฮ้ยทำไมมันดีได้ขนาดนี้วะในตอนกลางวันเนี่ยโดยเฉพาะกลางวันนะครับเลนส์64 ล้านที่ให้มาเนี่ยเป็นเลนส์64 ล้านแบบพวกราคา 20,000 เลยครับเกรดจะต่างกับเลนส์64 ล้านราคาหมื่นกว่าบาทเยอะมากทั้ง bitrate ทั้ง depth ทั้งชิ้นเลนส์ชิ้นเลนส์ให้มา 6 ชิ้นเลนส์เลยนะมีการแก้ไขขอบม่วงมีอะไรคือโอ้โหภาพนิ่งเนี่ยคือใช้งานได้เลยแล้วสวยมาก HDR คือใช้ได้เลยครับถ้าเทียบกับมือถือ rate ราคา 25,000 ในปัจจุบันนะครับผมให้เลยครับประมาณ 90% ในเลนส์หลัก 64 ล้าน ส่วนเลนส์ ultra wide ครับอันนี้จะเฉยๆหน่อยนะครับภาพนิ่งเลนส์ ultra wide จะสีจะจืดๆหน่อยแล้วก็ขอบม่วงเองก็ยังมีบ้างนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเทียบเลนส์ ultra wide กับมือถือโดยทั่วไปเนี่ยประมาณมือถือ rate ราคาประมาณสักหมื่นกลางๆ 15,000 16,000 ช่วงนี้นะครับแต่ว่าเลนส์หลักเนี่ยสู้กับ 64 ล้านใน rate ราคา 20,000 25,000 ได้เลยแบบสบายๆนี่คือภาพนิ่งที่เจอมาชอบมากคะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เลยมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็น Easter egg นะครับคือเราจะมองว่าเอ้ยมันแค่เลนส์2ตัวจริงๆแล้วเปล่าครับเลนส์ข้างในไม่มี 3 ครับคือเลนส์ ultra wide เนี่ยคุณสามารถใช้งาน auto focus ได้เวลาคุณถ่ายอะไรที่มันเนี่ยต้องการแบบมุมกว้างๆเช่นแบบไปถ่ายพระในโบสถ์ไม่อยากให้มันหลุดโฟกัสบางทีเนี่ยระยะถ้าเกิดมันใกล้มากเช่นสักเมตรหนึ่งอะไรเงี้ยเลนส์ ultra wide มักจะไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันชัดลึกตัวนี้คุณแตะ auto focus มันขึ้น auto focus นะครับเป็นเลนส์ ultra wide ที่ auto focus ได้นั่นคือข้อดีอย่างที่ 1 อย่างที่ 2 คือตัวมันเนี่ยสามารถแปลงไปเป็นเลนส์ macro ได้ครับคุณสามารถถ่าย macro แบบความละเอียด 16 ล้านได้ครับโคตรดีแถม depth ยังดีด้วยนะครับเลนส์ macro คือแบบโอ้โหเดี๋ยวขึ้นภาพมาให้ส่องพระถ่ายเกสรดอกไม้หรือว่าถ่ายอาหารคือโอ้โหเอาไปเลยดังนั้นคะแนนภาพนิ่งสำหรับผมเนี่ยผมให้เลยครับด้วยคำที่ว่ามันเป็นมือถือ gaming phone ด้วยนะ 10 10 ครับขาดอยู่เลนส์เดียวครับถ้าเกิดว่าใครชอบใช้เลนส์ซูมตัวนี้ไม่มีเลนส์ซูมมาให้แต่ผมไม่ซีเรียสแค่นี้คือดีกว่าที่คิดเยอะแล้วนะครับถัดไปครับงานวิดีโอกล้องหลังครับสามารถถ่ายได้ 4K ทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide แต่ว่าได้แค่ 4K แบบ 30 เฟรมเท่านั้นในขณะที่มือถือ gaming phone หลายๆตัวนะครับเริ่มถ่าย 4K 30 หรือว่า 4K 60 หรือว่า 8K 30 กันได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่า 4K 30 ที่ให้มาใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับใช้งานได้ทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide แล้วก็ความเจ๋งอีกอันหนึ่งที่ไปเจอ Easter egg มันอีกคือเลนส์ macro ครับใช้งาน 4K ได้ด้วย โอ้โห คือแบบสุดแต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ 60 เฟรมได้นะครับ ตอนนี้ยังได้แค่ 30 เฟรมนะ ก็ใช้งานมานะครับ ผมให้เลยครับ 9 เต็ม 10 โฟกัสนุ่มนวลมาก โฟกัสเหมือน iPhone เลย หนึบนุ่มนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนคือใช้งานได้หมด เสียอยู่อย่างเดียวครับ คือ EIS หรือว่าการสั่นอิเล็กทรอนิกส์มันเนี่ย มันจะยึกยึกยือๆหน่อยนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจะต้องถือให้มันนิ่งๆหน่อยนะครับ หรือว่าอย่าไป move หรือว่าอย่าไป action กับมันเยอะๆใช้คำนี้ละกัน เรียนรู้การใช้งานกับมันหน่อยครับ มันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบ perfect มากๆ ในมือถือคำว่ามือถือ gaming phone นะ ก็ประมาณนี้เท่าที่เจอมานะครับสำหรับงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนาะ เอางี้ดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากดู detail ดีๆนะครับรายละเอียดเยอะๆ ไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเบิร์นแคมครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายปัญหาที่ไปเจอมาแล้วกันเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนี่ผมขอผ่านแล้วกันนะครับยังไงแม่งก็ลื่นอยู่แล้วนะครับเรื่องของ 5G ตอนนี้นะครับผมใส่ซิม 5G อยู่ขึ้นนะ คือหน้าเว็บของ AIS เขาบอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่กับคลื่น NSA นะครับ 5G เนี่ยมี 2 คลื่น SA กับ NSA ตอนนี้มีปัญหาอยู่กับคลื่น NSA ในบ้านเราดังนั้น ซื้อไปเนี่ย AIS เขาบอกเลยว่าคุณจะใช้งานได้แค่ 4G นะ แต่ผมเนี่ยลองไปใช้งานข้างนอกมานะครับรองรับ 5G ด้วยนะครับ 5G ขึ้นนะ แต่ไม่ค่อยเสถียรครับคิดว่าน่าจะต้องรอประมูล 5G ในบ้านเราแบบสักพักหนึ่งก่อนให้ได้สักคลื่น2คลื่นก่อนมันถึงจะแบบ full นะก็ซื้อไปเนี่ยในตอนนี้นะเล่นได้แค่ 4G นะครับแต่ถามว่าฝืนเล่น 5G มันได้ไหมฝืนได้ครับผมลองไปใช้งานมาแล้วนะครับขึ้น 5G ปกติเลย แต่ใช้งานได้ไม่นิ่งดังนั้นเหมือนกับที่ AIS เขาบอกครับใช้งาน 4G เถอะ work กว่านะครับแล้วก็ใน setting 5G ของมันเนี่ยนี่ผมประทับใจมากนี่ผมใช้งาน AIS อยู่นะในซิมนี้นะคุณสามารถกดเปิด 5G ครับปุ๊บตอนนี้เป็น 4G Plus อยู่ใช่ไหมครับลองดูนะเนี่ยมันจะขึ้น 4G Plus แต่ผมกดเปิด 5G แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งใน setting มันเนี่ยมันมีให้ปรับว่าคุณจะเลือกใช้ 5G โหมดไหน SA หรือ NSA หรือทั้ง SA บวก NSA ซึ่งมือถือแบรนด์อื่นไม่สามารถ setting แบบ detail แบบละเอียดแบบนี้ได้นะหรือว่าแบรนด์อื่นมีผมก็ไม่ทราบนะแต่เนี่ยที่ผมเล่นมาเป็นตัวแรกที่ปรับ 5G โหมดแบบนี้ได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่า 5G มันยังไม่ค่อยเสถียรก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Lenovo Legion Phone นะครับเป็นอีกหนึ่งมือถือ gaming phone ที่ผมไปใช้งานมาแล้วแบบว่าเฮ้ยประทับใจอ่ะคือแลดูเหมือนจะอวยนะแต่ว่าผมซื้อมาตั้งแต่มันยังไม่เข้าเมืองไทยอ่ะคือซื้อมาเล่นเองแล้วแบบว่าไอตอนเดิมเนี่ยมันก็ยังติดติดขัดขัดบางอย่างอยู่แต่พอมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยปุ๊บเนี่ยนะครับหลายๆอย่างโดนแก้ไขไปเรียบร้อยนะครับแถมราคาทำมาดีด้วย 23,000 24,000อ่ะในรุ่นเริ่มต้นซึ่งผมซื้อมาเนี่ยผมได้แค่รุ่นกิ๊กก๊อกมากนะครับแรม8 ROM 128 แต่ในบ้านเราครับเอาเข้ามาเป็น Ram 12 ROM 256 กิกในราคาที่ถูกกว่าที่ผมซื้อร้านนอกด้วยซ้ำดังนั้น ผมว่ามันคุ้มสุดแล้วแหละนะครับว่า gaming phone ถ้าอยากจะซื้อจริงๆ ผมจะแนะนำเลยนะครับให้คุณไปดูรีวิวเพิ่มเติมจากช่องแบงค์อันนั้นสำหรับสายเกมเลยโคตรพ่อโคตรแม่เกมเลยมัน test ไปประมาณ 2-3 คลิปนะครับไปดูได้ หรืออยากดูรีวิวกล้องเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเบิร์นแคมเพราะว่ากล้องมันเนี่ยดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากดู VS เทียบกับ iPhone 12 Pro นะครับอยากดู VS เทียบกับ ROG Phone 3 อะไรเงี้ยคู่แข่งเขาหรือว่า Black Shark อะไรเงี้ยครับคอมเมนต์ขอเข้ามาได้เลยครับ พวกเรามีทุกเครื่องที่สตูดิโอเรานะครับเดี๋ยวทำให้แบบเบิ่มเบิ่มลือๆเลย วันนี้ผมตั้มกับ Lenovo Legion Phone Duel นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วกัน เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ